กรณีแบบนี้นะมันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ
ครับ
สำหรับแบงค์ที่ส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะต้องรอให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดแล้วแบงค์ส่งไปหรือเปล่าเผลอๆเนี่ยแบงค์ก็ทำตัวเป็นคนดีสำหรับสรรพากรนะส่งมันทุก transaction เลยไม่ต้องรอก็คือใครทำ transaction ก็พาสไปถึงสรรพากร
ผมได้ยินแบบพี่บ๊วยพูดเนี่ย
เออ อ่าฮะ
ได้ยินมากกว่า3 คนแล้ว
อ๋อ
ที่เขาพูดอย่างนี้สันนิษฐานแบบนี้
ครับ อืม
เพราะว่าแบงก์เองก็กลัวว่าไอ้กูส่งมาครบไม่ครบเดี๋ยวกูซวย
เออใช่
เพราะกฎหมายเนี่ยมันไปปรับที่แบงก์
ครับ
ไม่ได้ไปปรับที่คน
อืม อ่า
เพราะนั้นนี้เราไม่รู้
เออทุกคนก็พยายามอยู่ใน safe zone ไงใช่ไหมเออ
ประเด็นก็คือว่าพ่อค้าแม่ขายทำธุรกิจทำมาหากินเป็นบุคคลธรรมดาควรจะเข้าระบบไหมควร
อืม ครับ
แต่ว่าการเข้าระบบเขาเนี่ยมันทำให้เขา มีเรื่องแวต
อืม
ที่เกิน 1,800,000 บาทต่อปีก็ต้องเสียแวต
ครับ
คำถามคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยมันจะไปจดแวตแล้วออกบิลใบกำกับเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่เหมาะกับธุรกิจไซส์เล็ก
ใช่เพราะมันเป็นภาระในการต้องส่งแวตทุกเดือนด้วยมีไม่มีก็ต้องส่งนะเออ
ซึ่ง ต้อง ด้วย แล้วต้องออกใบกำกับออกใบเสร็จซึ่ง
ครับ
ในวิถีของ SME คนตัวเล็ก
เออ
อาชีพอิสระ
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวรถเข็นตอนเย็นเนี่ยเฉลี่ยวันละ
อืม
5,000 บาทเองนะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เกินนะ
ครับ
แต่งี้ถ้าเกิด 100% โดยผ่านระบบเราไปตรวจเจอเขาเนี่ย
อืม
เขาก็จะเจอเบี้ยปรับเยอะแยะไปหมด อันนี้ไม่เห็นพรรคการเมืองคนไหนอยากทำเพราะอะไรฮะไม่ได้ว่าต้องการช่วยคนเลี่ยงภาษีแต่ว่า
ครับ อืม
ปรับฐานปรับกระบวนการแยกกลุ่มที่เขาอาจจะไม่วิถีเขาไม่สามารถทำเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ครับ
แวต
อืมครับ
แล้วก็ ใบกำกับได้เต็ม 100% หรือว่าเป็นแบบย่อก็ลำบากเนี่ย
อืม นะฮะ
แยกกลุ่มนี้เป็นแบบเหมาจ่ายแบบใดแบบหนึ่งได้ไหม
อ่าฮะ
หรือไม่ขยับฐานแวตก็ได้ยินกรมสรรพากรพูดถึงนะ
ครับ อืม เออขึ้นไปเป็น5
ว่าจาก
ล้านสิเออ
1.8 ล้านไปเป็น2.5 ล้าน
เออ
แต่ถ้าผมเกิดมีพรรคการเมืองไหนฟังเราอยู่แล้วบอกว่าเฮ้ย
ก็น้อยไป ครับ
ขยายไปเป็น5 ล้านเลย
ใช่
ก็จะมีคนค้านบอกว่าเฮ้ย
ครับ อืม
มันก็ไม่ได้ภาษีดิ
อืม
มันก็ไม่ได้มาใช้จ่ายแจกเงินดิ
มันจะไม่ได้ได้ยังไงทุกๆใช่ไหมทุกๆการใช้จ่ายเนี่ยมันมีการหมุนเวียนของเงินหมดแหละ
คือการไม่จดแวต
อืม
แล้วขยายเพดานแวต ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้ภาษี
ครับ ใช่
แต่ว่าสิ่งที่เขาจะได้ตามมาคือภาษีเงินได้ซึ่ง
เออ
ทุกวันนี้ พอ1.8 ล้าน
ครับ
เขาก็กดลงมาเหลือ1.5 ล้าน กดมาเหลือ 1.2 ล้าน
ครับ
บางบริษัทเนี่ยปีหนึ่งก็ 7-8 ล้าน 5-6 ล้านก็มี แต่ก็เลี่ยงหลบแล้วก็ไปอยู่
ครับ
ส่วนที่ไม่มีแวต
ครับ
คือเพดานยิ่งต่ำผมว่าเขาก็เลี่ยงได้อยู่ดี ฉะนั้นเปิดเพดานเลยดีกว่าไหม
ครับ
อย่างน้อยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับภาษีเงินได้นิติบุคคลตอนปลายปีก็ยังได้นะ
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้ก็ต้องตั้งหลักคิดว่า 1.8 ล้านเนี่ย
ครับ
คุณก็หลบอยู่ดีก็ไม่ได้อยู่ดี
เป็น อ่า
ไม่ได้ทั้งแวต แล้วก็ไม่ได้ทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคล
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าขยายฐานส่วนจะขยายเท่าไหร่ไปเป็น3
ครับ
ล้าน 5 ล้านเนี่ยอันนี้
อืม
พรรคการเมืองไหนได้ยินและชิงก่อนเนี่ย
อืม
ผมว่าเนี่ยได้ใจผู้ประกอบการ
ครับ
แล้วเราเชื่อว่าการขยายแบบเพดานเนี่ยนอกจากไม่ไปกระทบกับแบบ
อืม
เพราะคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาหลบอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่มันจะมีโอกาสเพิ่มรายได้จากภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาหรือว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลจาก 1.8 ล้าน
อืม
1.2 ล้าน 1.3 ล้าน 1.4 ล้าน เขาก็กล้าไปแจกแจงว่าเขาขายได้ปีหนึ่ง4
ครับ
ล้าน
อ่าใช่ อ่าฮะ
จริงไหมครับ
เพราะว่าไม่ต้องมีภาระในเรื่องของการทำบัญชีอะไรต่อมีอะไรวุ่นวายเออ
ต้อง แล้วก็แยกกลุ่มไปเลยว่ากลุ่มที่ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรจะจดแวตแต่ไม่ต้องออกเป็นราย
ครับ
transaction
อ่า
เพื่อให้เขาสะดวกกับการค้าขาย
ครับ อืม
อันนี้ผมคิดว่าต้องปรับปรุงมันโอ้โหเป็นของเก่าเป็นไม่รู้กี่ปีแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
ส่
คือ
วนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะรู้สึกจะมีบางพรรคที่เขาชูตัวเลขอะไรนะพี่บ๊วยคน
ครับ อืม 40,000 40,000ไม่ต้องเสีย
รายได้ต่ำกว่า 40,000 ต่อปีไม่ต้องเสียเลย
อ่าครับ
ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย
อืม ประมาณ25,000ไม่ต้องเสีย
25,800 กว่าบาท
ครับอืม
ถ้าไม่มีตัวหักเลยนะ หักลดหย่อนส่วนตัว
อ่า
60,000 เท่านั้นแหละ แต่ถ้ามีผ่อนบ้านมีประกันชีวิต
ครับ อืม
มันไปได้ถึง 28,000 30,000
ครับ
อันนี้ชาติหนึ่งแล้ว
อืม
ก็พรรคนั้นเขาก็บอกว่า 40,000 ใช่ไหม
ครับ
อ้าวทำไมไม่มีใครบอกเป็น
ใช่
70,000 เลยเห็นมีบางพรรคเล่นเลข 7
เออ เออ
อายุ
<laughs>
ขึ้นไป 70,000
อ่าฮะ เออ ครับ
ก็ขยับไปมันก็ได้คนจะได้เข้าระบบ
อืม อืม
เพราะว่าพอบอก 25,000 เขาก็ไปทำเอกสาร 25,000 อยู่ดี
ครับอ่าฮะ
ไม่ได้กินภาษีเขาอีกอ่ะ
เออ
ผมคิดว่ามันถึงเวลาต้องปรับ
เออ ครับ
บุคคลธรรมดาเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่น่าปรับนะพี่บวย
อืม
บุคคลธรรมดาเนี่ย
ฮะ
โอเคใช้เรทปัจจุบันคือถ้าเป็นเงินเดือนหัก
อืม
50%
ครับ
ไม่เกินแสน ถ้าเป็นให้เช่ามีรายได้จากให้เช่าเช่ารถเช่าบ้านเช่าอะไร
อืม อืม
100ก็หัก30
ครับ
อันนี้ภกด90 ถ้าเงินเดือน 91ครับหรือใครค้าขายอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายออนไลน์
อืม ครับ อืม
ก็ เข้าวงเล็บ8ก็ หักเหมาจ่ายที่
อืม
60%
ครับ
หักเรียบร้อยมาหักค่าลดหย่อนได้อีก
อ่าฮะ
หักไปหักมาแล้วมาเข้า
อืม
เขาเรียกว่าจับเลทภาษีเนี่ย
อืม
บุคคลธรรมดาถ้าเงินได้สุทธิ เงินได้สุทธินะ
ครับอืม
150,000 บาทแรกได้รับการยกเว้น
อ่าฮะ
ทำไมไม่เห็นมีพรรคการเมืองบอกจะปรับไปเป็น 300,000
เออ
ให้มันเท่ากับ
อืม
นิติบุคคลแบบ SME ไง
อ๋อ
SME ที่เป็นบริษัท
ครับ
กำไรสุทธิ ไม่เกิน 300,000 นี่ได้รับการยกเว้นภาษี
อ๋อไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเลย
ยื่นแต่ไม่ต้องเสีย
เออ เออเออเออครับ
ก็ปรับเรทคนบุคคลธรรมดาเท่ากันสิ
เออ
ก็คนกับ SME มันก็ใกล้กันมากแล้วทุกวันเนี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่
เอาไม่มีพรรคไหนชู
เออ เออ คือต้องคิดนอกกรอบตรงที่ว่าอย่าคิดว่ารัฐบาลจะไม่มีรายได้เข้ามา มันต้องไปเติมเงินให้กับประชาชนไงก็คือการที่อาจารย์สุรชัยแนะนำแบบนี้ก็คือว่าไปเสริมกำลังซื้อเสริมอำนาจซื้อให้กับภาคประชาชนแล้วประชาชนเนี่ยเมื่อมีอำนาจซื้อเนี่ยมันจะไปเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจไปทำให้กลไกองคาพยพของระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเคลื่อนไหวแล้วสุดท้ายมันก็จะหมุนเป็นรายได้กลับเข้าไปที่รัฐบาลอยู่ดี
ใช่
เออ
เรื่องภาษีมี
คือมันต้องคิด
เรื่องภาษีเนี่ยมันมีอยู่สองมุมมีอยู่สองมุมเท่านั้นเองพี่
เออ ครับ
ทำยังไงให้ดึงจากพวกที่หลบๆเข้ามาในระบบ
อืม นะฮะ
ซึ่งการที่จะดึงไอ้จากคน หลบๆเนี่ย
ครับ
มันคือต้องมีเขาเรียกว่านิรโทษกรรมภาษีให้เขาก่อน
อืมอืมอืม
แล้วเขาจะกลับเข้ามา
ครับ
ก็คือทำยังไงให้ไม่ย้อนหลังเขาอะซึ่งเราเคยทำมาเมื่อประมาณ10
อ่า
ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
ก็มีคนจำนวนหนึ่งเข้ามา
อ่า
แต่รอบนี้ โลกมันเปลี่ยนออนไลน์มันเข้ามาเยอะ
ครับ
คนอยากเข้ามาไหมอยากเข้าแต่กลัวย้อนหลัง
อืม
ถ้าผมบอกว่าเลือกผมวันนี้
อืม อืม
กาเบอร์สุรชัยเนี่ยแหละ
อ่า
100 วันแรกผมจะทำเลยเนี่ยก็คือไปจัดการออกกฎกระทรวงเพื่อ
เออ
หยุดยั้ง
ครับ
เรียกว่านิรโทษกรรมด้านภาษีสำหรับคนที่มาสารภาพและเข้าระบบ
อืมอืม
ผมว่าจะมีคนเข้าแถวเข้ามาเยอะ
ครับ
นั้นโจทย์ข้อที่หนึ่งคือทำให้คนกลับเข้ามาระบบ
อืม ใช่ใช่
กลับเข้ามาระบบด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งเนี่ยฐานภาษีมันจะกว้างขึ้นเยอะ
อืม ครับ
อันที่สองคือการขยาย
อืม
เพื่อให้เขาอะไรให้เขาเบ่งรายได้ขึ้นไป
ครับ
พอเขาเบ่งเพดานรายได้ขึ้นสิ่งที่ตามมาคือภาษีเงินได้มันตามมา
อืม
ภาษีแวตอาจจะเท่าเดิม เพราะอะไรเพราะต่อให้คุณ กดเพดานเท่าปัจจุบันมันก็หลบลงข้างล่าง
ครับ
อันนั้นก็เปิดโอกาสขยายไปเลย
อืม
คนก็จะเข้าระบบแล้วก็กล้าที่จะสำแดงรายได้ต่อปี
อืม
ผมก็มี SME จำนวนมากที่มีรายได้ต่อปีไม่เกิน5ล้านเนี่ยเยอะ
อืม ฮะ
สูงกว่าล้านแปด
ครับ
แต่
อืม
ไม่เกิน5ล้านเนี่ยเยอะสเปคเนี่ย
อืมครับ
แล้วก็ผมคิดว่าฐานเสียงอันนี้น่าสนใจมาก
อืม เออ
ขายของในออนไลน์นี่อย่างน้อยๆก็ต้องมี5ล้านคนนะ
ครับอืม
ครับพี่บวย
อืม
ถ้าคุณเล่นเขาโดนใจแบบนี้ให้คน5ล้านคนเข้าแถวมาขึ้นทะเบียนเพื่อ
ใช่ ครับ
นิรโทษแล้วเข้าระบบใหม่
อืม อืม
ฐานใหม่ของเก่าไม่ไปขยี้เขา
อืม
เลือกผมวันนี้เราได้เลยเนี่ยแล้วผมจะทำเรื่องนี้ก่อน
อืม โอ้โหนี่ถ้าได้5 ล้านนี่ คิดเป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมาเกือบเกือบ20เลยนะ10 กว่าคนเลยนะ
เอาเหรอ
เออก็คือค่าเฉลี่ยปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์ประมาณ350,000ไงอาจารย์สุรชัย เออคิดดูสิ5 ล้านเนี่ยฟาดเข้าไปเป็น10เลยนะเออไม่ธรรมดา
ที่มันก็จะมีส่วนหนึ่งไปตอบโจทย์เรื่องความเหลื่อมล้ำ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้รายบริษัทขนาดใหญ่กับบริษัท
อืม
SME เล็กๆเนี่ย ถ้าถามว่า
อืม
ไซส์มันเหลื่อมล้ำกันอยู่แล้ว option มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
รายใหญ่มีโอกาส
ครับ
BOI 8 ปี
8 ปีอ่าฮะ
มีโอกาส save ดอกเบี้ยภาษีมีเงินกองทุนมีเงินโอ้โหสารพัดวิธี
อืม อืม
แต่ SME มันไม่ได้เลยมันต้อง
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเข้าไปโดนเต็มๆตรงๆแล้วเจอย้อนหลังด้วยก็หงายท้อง
ครับอืม
ผมว่าน่าคิดนะสำหรับแนะนำพรรคใหญ่ทุกพรรคเลย
อืม ครับอืม
มาจับผู้ประกอบการบ้างเถอะ
อืม
อาชีพอิสระมีทั้งหมด25ล้านคน
ครับ
ที่อยู่นอกประกันสังคม
อืม อืม
มาตรา
อืม
33 มีอยู่20ตัดเอาแบบเกษตรกรนอกฤดูกาลออกก็ต้องมีกลมๆประมาณสัก10ประมาณสัก10ล้านคน
ครับ อืม
ถ้าฟังรายการเราอยู่แล้วก็หูผึ่งก็เนี่ยครับ10ล้านคนอยู่ในโลกออนไลน์ประมาณ5ล้าน
ครับ